รุ่นก็มันนี่ทุกคนเลยเต็มโค้ยนะนี่นะ
ได้
ดูทางบุพักพี่ทุกคนนะ
เต็มถ้วยเลย
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้นะมาหายทุกคนมานอนหายพี่แล้วก็ มาส่องคนไปหายิ่งลาดเสาทุกคนแล้วก็ได้กระไนมาตัวหนึง นะกระไนทุกคน ไปสิเอ็กโคกระไน นะหางมันก็งามนะ เออสิปิ้ง จี้แล้วก็ปิ้งลาบนะวะ ลาบกระไนคนนะ นี่
ลากับโทษนี่นะน้ำถูก
ไปเอ็กโคก็ นะกินกับโทก่อนทุกคน อ่ะไปเฮ็ดโคก่อนมันนี่ ทุกคนเลยลงมาจี้ก่อนดังไฟก็ยึดตารางเพลงอยู่ทุกคนอยู่ข้างนาฝนตก เลยมันเป๊ะ ลงมาจี้อยู่พี่ละ อ่ะทุกคนนะพอแล้วจี้แล้วนะ ขึ้นไปอันนั้นก็เฮ็ดโคแล้วก็ลงมาปิ้งสำลาทุกคน ทุกคนทำมาส่องเอ็ดโคก่อน
สบายดีทุกคน หายิ่งเมื่อเช้านี่มาแล้วมาตัวเดียวแล้วนะ
มันฝนตกทุกคนเลยไปหายิ่งกับมีได้ไปแล้ว
อายุห้านะตกทุกมื้อฝนแล้ว
ตกแต่เมื่อคืนนี้ยังมีหญ้าอยู่
ไม่คืนนะเมื่อคืนนี้
ทั้งล่มทั้งกระโตกก็จนปิวเขานะ
ตกปุ๊ดูตัวนี้
พอแล้วก็ลงวูดไป
มีน้อยไปเยอะเอามาเลย
ทางหลัง
จ้ะก้อนทุกคนเลย จ้ะปิ้งชำระก่อน ในมันน่ากินมันกระบกทุกคนเลย แต่ฝนตกนะมันมีเฮาลายไปเลย เสียงรถเพื่อเด้
มาแต่ดง
มาตรฐานเลย แล้วทุกคนนะ
ทุกคนนะปิ้งชำลาก่อน
มีลมไปเปี้ยงไหม
ใหญ่พูดเนาะ <laughs> เนี่ยอะไรทุกคนนี่ แหมลงไปปิ้งกันมาเนี่ย ปิ้งสำลา ขึ้นมาฟักลาบทุกคนนะ ฝนกันนะทุกคนเลยตกมีหญ้าเลยจักจ้างอยู่
สมือแล้ว
สองสามมือเลยทุกคนเลยฝนตกนะ ผัดทั้งล่มอีมาเนี่ย โหล่มหนาวเยอะแล้วบ่ ปิ้งกันทุกคนเลย
ไป ให้
มีได้กินแต่หึงเลยคนเลยลาบกันได้ไง พริกกันทุกคนเลย นะทุกคน แล้วซองคนเอาพ่อได้ว่าปิ้งสำลาอ่ะ แล้วก็ยังสิเอาน้ำหอนลูกเอาอีกทุกคนนะ พอละ ไปฟักก่อน มาซ่องคนนะก็ ตัดเอาหูมันไป เอ็นน้ำต้มทุกคนนะ ไปเสิร์ฟน้ำต้ม
หามาเอา ปักก่อน หมดแล้วปะ หนาวเด้ลมนี่ก็ พอแล้วทุกคนเลย จะเทยก่อน ลมแห้งดีทุกคน จนหนาวนะ ใกล้จะแก่ก้นหม้อ แล้วทุกคนนะป้าตะ เครื่องถ้วยนี่ทุกคนเลยนะ หลายเลย เครื่องหอมท่านช่วยจัง ต้มน้ำมันยังทันแล้ว มีเท่านี้แหละเอาห่อนี่แหละ หัวพักกันมีนะ กับ มะนาวเนี่ย มีดกับมีวีดำเลยนะ
ซอยมาโทษใช่ไหมทุกคน เกือบซอยพักค่ะลืม
นี่น้ำต้มกันแล้วแล้วทุกคนในวันนี้
เอาน้ำมันโลกทุกคนนะ
น้ำอุ่น เฉย
โอเคแล้ว
ชิมแล้วบะน้ำต้มเนี่ย
ก็ดีแล้วก็ ซื้อนี่ก็ดูผักก็
เต็มถ้วยเลยเนาะ เครื่องหอมเรื่องไปเลยนะ
โอเค โอ้ ก็โพ่เขากับเท่านี้เลยทุกคนโอ้ลมก็พัดเลยทีซ้ำ
<laughs> น่าจะได้แห้งพัดอะไรวะ
ก็ลืมมะนาว รุ่นก็มาเนี่ยทุกคนเลยเต็มถ้วยนะนี่นะ
ได้
ดูทางบุพักที่ทุกคนนะ มาจิ้มมาก็ นี่ แซ่บไปทุกคนเลยส้มจ้อยๆ แต่น้ำส้มกันทุกคนนะ แล้วแล้ว กินข้าวกัน ไอ้ทุกคนมากินข้าวกันเด้อ ลาบกันในคนเลยกินข้าวอยู่ไฮวันนี้
ไม่การทำการทุกคนนะ แบบอะไรเจ๊ ตามไปโทษครับ
มาโทษฉันบอก
เต็มถ้วยเลย
ฝนในกับมีวี่แววว่าสิยากแล้ว
เข้าใจวะ ส่งเน็ตได้ปะ
อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำก็อิ่มเลยวันนี้กะ คลิปนี้กะขอจบเพียงแค่นี้ทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน สบายดีและสวัสดีทุกคน